ค่ะกราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนผู้ไทยนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ตามที่คุณพ่อถนอมนะคะ เพิ่นได้เว้าไว้ได้ฟันธงไว้นะคะ ตัวเลขของอาจารย์ยุทธนะคะ พ่อถนอมเป็นเลขาฟันธงได้ชัดเจนนะคะ วันที่แอดมินไปเฮ็ดคลิปนะคะท่านผู้ชมบางคนก็อาจจะบ่เห็นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบ่ได้ลงคลิปดนนะคะพอใกล้โค้งสุดท้ายนะคะแอดมินก็เลยไปถามพ่อถนอมนะคะ ว่างวดนี้เป็นจังไดเนาะนะคะพ่อถนอมฟันธงได้ออกมานะคะว่าแปดสองก็คือบ่ต้องกลับนะคะสองห้าแปดนะคะบ่ต้องกลับ แล้วก็ตัวเลขของลูกสาวพ่อหนอมนะคะสามห้าแปดนะคะท่านผู้ชมพ่อหนอมฟันธงมาชุดนี้ก็สำหรับท่านใดที่เบิ่งคลิปก็อาจจะเห็นตัวเลขนะคะที่แอดได้นำคลิปเสนอท่านผู้ชมไปนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะกะเลยมาทักทายพ่อถนอมนะคะกะถือว่าตัวเลขเขาพ่อบอกว่าต่อไปตัวเลขมันสิเข้าอีกถ้ามันเข้าแบบนี้มันจะเข้าอีกจังใดก็อยากให้ท่านผู้ชมนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมนะคะกะลองเขามาฟังพ่อถนอมเอ่อเบิ่งนะคะ หลังหวยออกนะคะ เพิ่นสิว่าจังใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังนำกันนะคะ เป็นจังใดท่านผู้ชมพ่อหนอม
เข้าแน่นอนเข้าบอ
ค่ะ
อ่าเซียนหวยทั้งหลายซื้อเลยพอยังว่านั่น
เนาะพอฟันธงคักเคยได้มือน่ะนะ
เออ มันคง
ค่ะ
มันแปดสองอยู่ท้าย บาทนี่ก็หาสองอยู่ท้าย
ค่ะ ค่ะ
บาทนี่ก็มาห้าแปดเห็นบ่เขาตรงๆเลย
ค่ะ ค่ะ โอ้ยจังว่าพ่อหนอมฟันคักแสดงมือนั่น
เออ ฟันธง
พ่อบอกว่าอีหยังก่อมันบออกมาโดนแล้วตรงๆมาโดนแล้วงวดนี้แล้วมันสิเข้า
เออ เออ ตรงตรงๆงวดนี้ต้องเขาเห็นบ่
บ่ธรรมดานะคะท่านผู้ชม
คักบ่เออ
สุดยอดเลยเนาะพ่อเนาะ
เออเอาเลยบาทนี้เริ่ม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 เลยบาทนี้
เลขสิลืมเขามันบ่บาดนี่
เรียกเรียกเรื่องของของของลูกสาวนี่ก็งวดที่สิบเอ็ดเด่น
ค่ะ แต่ว่างวดนี้ของเรา
เขา
มันบ่เขาเอาตัวใด
เขา เอาก็ห้าแปดนี่
โอ้อันที่พ่อบอกอันสามโตนะบอก
เออ
เพิ่นบอกอันสามโตตัวใดก็ย้ำให้ท่านผู้ชมฟังใหม่แน่สามโตที่พ่อบอกในคลิป
ก็ห้าแปด สามตัวนะมันสามห้าแปด
สามห้าแปดแต่ว่าอีกคลิปหนึ่งน่ะมันบ่มีแต่ว่าพ่อหังมาบอกมีแต่คลิปที่บอกพ่อที่หนูลงใหม่นั่นน่ะ
เออ เออสามห้าแปดอืม เออ เออบ้านนี้อันเถียงอยู่ติดกันเขาได้หลาย
เอาบอก
ถือทั้งแม่ทั้งลูกทั้งอันนั้นเขาเขาไปซื้อสมเด็จเลย
เอ อบอกพ่อ
พอออกไปเมื่อเช้านี่เขาก็น้ำจู่เลย
บ้า
ไปเลยมึงเขาไปซื้อเดี๋ยวนี้อยู่นี่มันเต็ม
ค่ะ
พ่อยังได้หน่อยหนึ่งอยู่ดี
โอ
มันซื้อบ่ได้
้บอกพ่อ
เขาจุดเท่าแล้วมาเรื่องหัวหมูยังว่าพ่อบอกอยู่เรื่องมือนั่น
ค่ะค่ะค่ะ
เอาหัวหมูอีกเรื่องพ่อยังว่าเห็นบ่
อย่างหัวหมูเลยนัวเลขเขาพ่อ
เออเออเอาเลยเฮาเขาแล้ววานนี้เลยเฮา
แม่นความพ่ออยู่ค่ะท่านผู้ชมเนาะโอ้สุดยอดเลย
แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ
ห้วย ให้ข้าเจ้าเอาชีพเก่าให้ข้าเจ้าเบิ่งนำมันจังสิมั่นใจครับ
แมนนี่ละถึงให้พ่อเว้าพอดีเลยเจอพ่อเนาะ
อืม เออ
ย่ำเลขไปเลยเนาะพ่อ
พ่อ
เออ
เนาะ
เป๊ะเนี่ยล่ะ
พันท่งเป๊ะเลยงวดนี่
ค่ะ
เขาคักหนอกเขาทั้งสามตัวเลย
อืม ห้าห้าห้าสองอันหนึ่งกับมาแปดสอง
ค่ะ ค่ะ
มันเคยเที่ยวมันต้องเที่ยวมันบ่สั่ง
เจ้าเว้าอยู่เจ้าบอกว่ามันมันมันสิมาคู่กันเนาะ
อ่า เบ้าเต็มที่เด้ เบ้าเต็มที่
ครับ
บาทนี้
พ่อน้อมว่ามันสิมาคู่กัน
มันคู่กันนี่ มันก็เข่าเปอีดีบันได้ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
นั่นละเอาให้เข้าเจ้าได้ขึ้นนะชุ่มเข้าเจ้า
ค่ะ
เสียไปเนาะ
สิเสียไปนั่นเริ่มเริ่ม
งวดหน้าจะเข้าอีกว่าพ่อ
งวดหน้านี่สิ เน้นแท้ๆสิเข่าคือเก่า
ห้ามพลาดเด้อท่านผู้
เออ
มาแล้วมันบ่
ชมห้ามพลาด
มันมาแล้วมันมาดีแล้ว
ครับ
อืม
มาก็มาทั้งสามตัวเต็มๆเลย
มาเต็มๆเลยเลข
เนาะ
เลขเลขเลขบุญยุทธนี่ก็สอง
โอ้
ห้าแปดก็เขาตรงๆเลย
สองห้าแปด เข้าตรงพ่อ
เออบ่มีเว้นเลย
ครับ
โอ้ สุดยอดเลยงวดนี่ <laughs> โอ
เออสุดยอดชื่อเสียงดังแล้วพ่อดังอีก้แล้วกับดังอีกแล้ว
ย เดี๋ยวให้ลูกถามแน่ มีไผโทรมาถามพ่ออยู่บ่
ยังเดี๋ยวก็โทษเขา
อ่าแต่ว่าพ่อได้บอกไผอยู่บ่งวดนี่ได้บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวก็โทษเขา เออบอกบอกเบิด
บอกทุกคนเลยบ่
บอกทุกคนเลยอยู่บ้านนี่ก็บอก
ข้าเจ้าได้เบิ่งคลิปเฮาบ่
ได้เบิ่ง
โอ
อื้ม
โซกันอยู่แม่นบ่
พอยี่สามว่าผันแม่นแม่นนั่นเสด็จตายไปโอ้
<laughs>
ยลอย
เพิ่นได้ฝันอยู่บ่พ่อใหญ่สามนั่น
อืม บ่ได้ฝันเพิ่นกับว่าสิโจกซื้อน้ำพอแล้วมื้อเช้า
ค่ะ
สิโจกเงินดอกแล้วพอ ยื้อยาวยื้อยอดเราให้คอยได้สามงวดนี่ก็เลยว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เขาโป๊ะอีดี
ค่ะ
อืมเว้ากันอยู่บางหันจังน้อยก็ชุบนั่นมาดอกว่าแม่นอีดี
แสดงว่าเริ่มมั่นใจแล้วพ่อเนาะ
มั่นใจ
เริ่มมั่นใจแล้วมัน
ค่ะ
นี่มั่นใจเห็นบ่
เข้าสามตัวตรง
เอาอาจารย์ยุทธ
เออ อาจารย์ยุทธเห็นบ่ดังอีกอะไรเฮางวดนี่เดี๋ยวปล่อยไป้เรื่อยๆเออ
ดังอีกแล วสามตัวตรงๆ บ่แมนสิบ่เขาได้เนี่ย
เข้าตรงๆเลยเหรอ
เอานึกว่าสิไปทงหน้าเนาะ
เออเข้าตรงๆเลย อืม
นึกว่าสิไปทงหน้าเนาะ
นี่ เออ
นึกว่าสิไปทงหน้าเมื่อกี้รถอันนี้ไหม
เออ
ตรงหน้าคุณบอก
เออว่าสินึกว่าสิไปพุ่นหรือว่าสิขับกลับไปพุ่นเฮ้ยอยู่นี่บ่
พ่อ พ่อก็สิ พ่อก็สิออกไปพุ่นละสิเอาหยังออกไปให้มันอยู่
ค่ะ เอาหยังล่ะพ่อ
พ่อสิเอาซื้อปลาทูปลาหยังไปมันทอด
โอ้ ค่ะค่ะ เอาไปให้เอื้อยแล้วบอก
เออ
โอ้ ไปพ่อไปเอาแม่ ไปเดี๋ยวหนูจ่ายให้ไปเอาไปเลือกเอา
ไป เออ
ไปเลือกเอาเลย เดี๋ยวเจ๊ตังจ่ายให้
พ่อนี่จักบาทนี่
ฮะ
แม่นได้น้ำบ่นี่ โอ้
สามหมื่นตัวนี่สามหมื่นตัว
หนูบ่ได้เด้
อืม
ค่ะ มาขี่รถบ่เห็นเนี่ย ตามมาสุงวดไหม เอาตามมาสุงวด
เออ
ยังบ่จักรถไปคือบ่ซื้อหมาบ่ขี่รถมาบ่บ่รถนี่ว่างั้น
<laughs> ตามมาคู่งวด
มันเป็นรถ พวกเฮ็ดขายบ่คิดอยู่
เออ พ่อพ่อนิ่นให้ซ้ำไหนนี่เอา
ค่ะ
เอาแปดสองเอาสองอยู่ท้าย
ค่ะ ค่ะ
ห้าเก่าสองอยู่ท้าย
เจ้าเน้นคักเถอะเด้ออยู่ทงหน้ามือนั่น
นิ่นคักบ่เอา นิ่นให้คักบ่
ตามไปฮอดทงหน้าท่านผู้ชม
บ้านนี้ก็มา สองห้าแปดกันนิ่นครับจะที่นิ่นซ้ำใดอีกแล้วเนาะ
แมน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 
เออ
สองห้าแปดแต่ยุดกันเน้นแปดห้าห้าแปดว่าสัน
เออ โอ้ยมันเข้ากันมาคุยกันนี่นี่จอมเที่ยง
หาไปไปเลือกเอา ตาตาน้อมไปเลือกเอาเอาเอาแนวกินไปให้เอ้ยเนี่ย
ปล่อยมันจะเป็นปอบ เข้าปล่อยมันจะเป็นปอบ
เซียนบุรีรัมย์นะคะ เอา
เอาปลาทูมาจากสองถุง
เลขกำลังเข้าอ่ะจัดไปอย่าได้เสียคุณพ่อ
เออ
ซื้ออันแนวกินไปให้เซียนบุรีรัมย์
โอ้ยปล่อยปล่อย ปล่อยเลข
เออ
ดีอยู่
ค่ะค่ะ
มาขอถุงหน่อย
เลือกเอาเลยพ่อ
งวดหน้าเขาอย่าลืม
<laughs>
เขาก้อนเลยคู่ปล่อยก่อนเลย
แมน
เดี๋ยวมันสิท่าเลขเขา
เดี๋ยวมือใดมืออื่นบ่
อืม มืออื่นดูมือฮื้อคุยคุยคุยกันเลยเฮา
<laughs> มืออื่นมืออื่น มืออื่นมาเอาเด้อมืออื่นมาเอาคลิปเด้อไปคิดเลขไว้เด้อ
เออ เออเออ เดี๋ยวคนสิจ่ายหรอก
เอาคืออันพ่ออยู่บ่นั่น
พ่อแล้ว
บ่เอาเอาน้ำเอาน้ำอันอารมณ์มาให้เพิ่นเนี่ยน้ำอารมณ์ขวดหนึ่งกับน้ำแข็งไปน้ำเออขวดใหญ่ละเอาน้ำหยังอันพ่อ
เอามา มา
เอาน้ำหยัง
เอาน้ำชมก็ได้
เอาหยัง เอาน้ำส้มมาให้เอ้ย กับน้ำแข็งเนาะ
โอ้ยคนถือน้ำมันโอ้ย
อุ้ยแต่ว่าของเอ้ยนั่นตอนที่ลงในคลิปที่เราเขียนเราบ่มีเดะตัวนั้น แต่ของเจ้าน่ะมันมีที่เจ้าบอกในคลิปนั่น
อืม
แม่นบ่ล่ะ
นี่
อืม แต่ว่าของเราบอกสามห้าแปดนอนนอนแต่ว่าแต่ว่ามันหลายตัวแต่ว่าพ่อบอกหนูนั่นของเพิ่นนั่นบอกแค่ตัวนี้สามห้าแปด
เออ เออสามห้าแปด เอออืม
ค่ะ
บอกสามห้า
ค่ะ
เหยียบเต็มถ้าแม่นเข้าตัวนั้นตีห้อยพ่อเสด็จเลย
อืม ค่ะ ค่ะ <laughs> หนูเอา
ไม่ได้การเลย มัน มันมาต่ำ
ค่ะ
เออพัดพัดพัดไปเบิ่งน้ำมัน พ่อมันเคยออกมาผลักร้อยไปเป็นสองโอ้ยเสียดายครับ
แมนแมนแมน เอาบอกท่านผู้ชมในงวดนี้เฮาอัน
เออเออ
ถ้าตามเพิ่นอีกคือเก่าเนาะ
เออถ้าตามนี่คือเก่าเดี๋ยวมือสองมือนี่ก็
ปล่อย
ปล่อยเลยนี่
ปล่อยก้อนหมู่บอกงวดนี้
เออ ปล่อยก่อนมูเดี๋ยวเขาสิว่าเรียกเขา
ค่ะจักบาทเอ่ย ค่ะ
เข้าชิบหาย
โอเคเดี๋ยวเจใจหาแอนพ่อเดี๋ยวตามไปค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เขามาติดตามรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณคุณพ่อถนอมนะคะที่ให้แนวทางตัวเลขโชคลาภ มาฝากแฟนคลับแฟนช่องนะคะ สำหรับเจต่างคนผู้ไทยก็ขอเป็น สะพานบุญให้กับทุกท่านนะคะ สำหรับผู้ใดโชคดีหรือผู้โชคดีจังใดก็สามารถทักทายแอดไลน์มาหาเจตังใดนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ดนะคะ สำหรับคนที่โชคดีก็ดีใจน้ำเด้อค่ะพี่น้องก็สำหรับท่านใดที่ยังบ่โชคดีก็ เป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆเนาะค่ะเนาะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอของเจตังนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เขามาติดตามรับชมนะคะ ขอให้ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทาง การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ขอให้ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทั้งใหม่และเก่าเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินกะขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะคะ ใครยังไม่ติดตามอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเจ๊ตังจะตามตัวเลขโชคลาภมาฝากอีกคือเก่านะคะสำหรับคลิปนี้ โชคโชคมันหมานสุกูสุขคนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ